หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียว รูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ดสาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย
วันเดือนวันเดือนปี
Are you ready?
โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล1โล2โล ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล3โล
Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Gimme, gimme, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Gimme, gimme, I'm worth it.
Okay, I tell her bring it back like she loves some. Bring it, bring it back like.
กลุ่มของเราจะมานำเสนอ ชุมชนพหุวัฒนธรรม มอญพระประแดง
อำเภอพระประแดง เดิมเป็นเมืองชื่อเมืองนครเขื่อนขันธ์ เป็นเมืองหน้าด่านของปากแม่น้ำเจ้าพระยา สร้างโดยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย หรือรัชกาลที่สอง เพื่อป้องกันการรุกรานของข้าศึกที่ยกมาทางทะเล ชาวพื้นเมืองเดิมของเมืองนครเขื่อนขันธ์หรือพระประแดง เป็นชาวรามัญหรือชาวมอญที่อพยพเข้าพระบรมโพธิสมภารในแผ่นดินไทยเป็นเวลากว่า100 ปีมาแล้ว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดทรงธรรมวรวิหารแล้วนะคะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็มีการสร้างลักษณะแบบมอญนะคะ งั้นตามพวกเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เย้
เย้
วัดทรงธรรมวรวิหาร อยู่ในอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ เป็นวัดในพุทธศาสนารามัญนิกาย สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 2 โดยสมเด็จพระอนุชาธิราช กรมพระราชวังบวรสถานมงคล โปรดให้สร้างขึ้นพร้อมการสร้างเมืองนครเขื่อนขันธ์ พระอุโบสถเป็นเครื่องไม้ฝายกกระดาน มีพระรามัญเจดีย์องค์ใหญ่ ศิลปะรามัญ พระวิหารก่ออิฐถือปูน มีช่อฟ้าใบระกาทำด้วยไม้สัก ภายในประดิษฐานพระพุทธบาทจำลอง พระประธานเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย ปางมารวิชัย ตอนนี้นะคะตามพวกเรามาไหว้พระกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่เจดีย์มอญเข้าไปชมความสวยงามข้างในพร้อมกันเลย
แต่เดิมชาวมอญอยู่ที่ประเทศรามัญหรือประเทศมอญในอดีต ในปัจจุบันคือประเทศพม่านั่นเอง ในอดีตนั้นชาวพม่าได้เข้าตีประเทศมอญและสามารถยึดประเทศมอญได้สำเร็จ ต่อมาชาวมอญไม่พอใจในพระเจ้าประดุงของพม่า ที่ทรงให้เกณฑ์แรงงานก่อสร้างพระเจดีย์ใหญ่ จึงก่อกบฏที่เมืองมอตตมะ และชาวมอญได้ถูกปราบปรามอย่างทารุณ จึงทำให้ชาวมอญอพยพหนีออกจากประเทศเข้ามายังประเทศไทย โดยพระอนุชาธิราชเจ้าในสมัยรัชกาลที่2ได้ทรงยกกองทัพไปรับชาวมอญราว 40,000 คน
เส้นทางการอพยพของชาวมอญเข้ามายังประเทศไทยนั้น เข้ามาจากหลายช่องทางด้วยกัน เส้นทางการอพยพหลักที่สำคัญ คือ บริเวณด่านเจดีย์สามองค์ จังหวัดกาญจนบุรี บางส่วนเข้ามาทางเทือกเขาตะนาวศรี จังหวัดตาก จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บางส่วนเข้ามาทางภาคเหนือ จังหวัดลำพูน จังหวัดลำปาง เมื่อชาวมอญอพยพเข้ามาในประเทศไทยแล้ว รัชกาลที่สองทรงพระราชทานที่ทำกินให้แก่ชาวมอญ ได้แก่ ที่ปากเกร็ด สามโคก และพระประแดง
และโปรดให้กรมพระราชวังบวรสถานมงคล เสด็จขึ้นไปคอยรับครัวมอญอยู่ที่เมืองนนทบุรี จัดจากและไม้ ปลูกสร้างบ้านเรือนและเสบียงอาหารของพระราชทานขึ้นไปพร้อมเสร็จ ทางเมืองกาญจนบุรีโปรดให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ามงกุฎคุมไพร่พลสำหรับป้องกันครัวมอญและเสบียงอาหารของพระราชทานออกไปรับครัวมอญทางหนึ่ง โปรดให้เจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรี เป็นผู้ใหญ่เสด็จกำกับไปด้วย
ทางเมืองตากนั้น โปรดให้เจ้าพระยาอภัยภูธรสมุหนายก เป็นผู้ขึ้นไปรับครัวมอญมาถึงนนทบุรี ให้ตั้งภูมิลำเนาอยู่ในแขวงปทุมธานีบ้าง เมืองนนทบุรีบ้าง เมืองนครเขื่อนขันธ์บ้าง สมิงสอดเบาที่เป็นหัวหน้านั้น ทรงพระกรุณาโปรดตั้งให้เป็นพระยารัตนจักร ตัวนายรามัญที่เป็นผู้ใหญ่มียศอยู่ในเมืองเดิม ก็ทรงกรุณาโปรดตั้งให้เป็นพระยาทุกคน
การอพยพเข้ามาของเจ้าพระยามหาโยธา หรือเจ่ง ในขณะนั้นบ้านเมืองเพิ่งฟื้นตัวจากสงครามคราวเสียกรุง พลเมืองไทยยังมีน้อย รัฐต้องการแรงงานทำการเกษตรและป้องกันประเทศ ชาวมอญจึงกลายเป็นกำลังสำคัญของกรุงธนบุรี พระเจ้าตากสินจึงโปรดให้พญาเจ่ง ยกไพร่พลไปตั้งบ้านเรือนที่ปากเกร็ด คอยสกัดทัพพม่าที่อาจยกเข้าทางด้านทิศเหนือ
รวมทั้งดูแลด่านขนอนที่แขวงเมืองนนท์ ต่อมาเมื่อบ้านเมืองตระหนักถึงพิษภัยทางทะเล โดยเฉพาะชาติตะวันตกที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีแสนยานุภาพมาก จึงได้มีการสร้างเมืองและป้อมขึ้นที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยา คือเมืองนครเขื่อนขันธ์ ซึ่งในปัจจุบันก็คือพระประแดงนั่นเอง
ด้านการแต่งกาย แต่เดิมชาวมอญจะนุ่งผ้าถุง ส่วนปัจจุบันนี้ ชาวมอญส่วนใหญ่แต่งตัวแบบคนไทย ส่วนด้านอาชีพปัจจุบัน ชาวมอญมีการประกอบอาชีพเช่นเดียวกับคนไทย ทางด้านอาหารนั้น ปัจจุบันยังคงมีอาหารมอญเหลือเค้าเดิมอยู่ แต่ชาวมอญส่วนใหญ่จะรับประทานอาหารแบบเดียวกับคนไทย
ส่วนด้านภาษา ปัจจุบันคนแก่หรือผู้ใหญ่ยังมักมีพูดภาษามอญกันอยู่บ้าง แต่เยาวชนในปัจจุบันนั้นมีน้อยคนนักที่จะพูดได้ กล่าวได้ว่าวัฒนธรรมทางด้านภาษาของชาวมอญเริ่มจางหายไป และด้านประเพณีของชาวมอญในปัจจุบันนั้นก็ยังมีการละเล่นอยู่บ้าง เช่นสะบ้าทอย แห่หงส์ธงตะขาบ ประเพณีการกวนกะละแม ซึ่งเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่แสดงถึงความสามัคคีกันของกลุ่มผู้กวน จะจัดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ทราบว่าในการดำเนินชีวิตในปัจจุบันเนี้ยค่ะ แตกต่างจากเดิมหรือว่าเหมือนเดิมยังไงคะ
ก็คงจะไม่ ก็คงจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ตามสภาพแวดล้อมของสังคม คนมอญในยุคปัจจุบันก็คงจะทำงานเหมือนคนไทยทั่วไปเพราะกลายเป็นคนไทยไปแล้ว ส่วนวิถีการดำเนินชีวิตของคนมอญถ้ายังคงรากเดิมอยู่ ก็คงจะยังเป็นคนที่ชอบความสงบ ไม่ชอบความวุ่นวาย อยู่แต่บ้าน
ทราบว่าปัญหาความแตกต่างทางวัฒนธรรมมีปัญหาอะไรกันบ้าง
ไม่มีเลย ปัญหาเรื่องวัฒนธรรม แต่เดิมเนี่ยไม่เคยมี ทุกวันนี้ก็ไม่มี
นะคะ
ธานี
มอญพระประแดงมาจากอพยพมาจากที่ไหนคะ
จังหวัดปทุมธานีครับในสมัยรัชกาลที่สอง
อ๋อแล้ว อพยพมาจากที่นั่นแล้วมีการปรับตัวใช้ชีวิตที่นี่ลำบากไหมคะ
ลำบากไหม ไม่ลำบากนะครับเพราะว่าที่มาก็เพื่อมาสร้างเขาเรียก มาสร้างเมือง เป็นทหารมา สัก300ครอบครัวมาอยู่ที่นี่ครับ
อ๋อ
มาป้องกันป้อมมันจะมีป้อม ที่ไว้ป้องกันข้าศึกในกรุงเทพมหานครก็คือป้อมอยู่ที่อำเภอพระประแดงนี่
อ๋อค่ะแล้วมีตอนที่เข้ามาใหม่ๆนี่คือมีปัญหาเรื่องวัฒนธรรมไหมคะที่แตกต่างกับคนไทยที่อยู่ตรงนี้ก่อน
ยังไง
ปัญหาเรื่องวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ว่ามาจากคนละที่ค่ะมันเข้ากันยากไหมอะไรเงี้ยกับคนที่อยู่ที่นี่ก่อน
ตรงนี้ตอนแรกไม่มีนะครับไม่มีใครอยู่
อ๋อ
ครับผมแล้วเพิ่งจะมาสร้างเมืองตอนนั้นโดยคนมอญ
อ๋อ
ครับผม
ค่ะแล้วตอนนี้ก็คือ เป็นปรับตัวเป็นวัฒนธรรมเดียวกับคนไทยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าตรงนี้เราก็จะมีเอกลักษณ์วัฒนธรรมของเรา คนไทยเขาก็จะต้องมันก็เป็นวัฒนธรรมร่วมนะครับไทยกับรามันร่วมกันก็มีประเพณีต่างๆขึ้นมาครับ บางประเพณีก็เป็นประเพณีของมอญอยู่
อ๋อค่ะ
Smiling, smiling, little boy, jumping puppy, puppy world. Well, like a fairy tale come.
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาด
น้ำ
บาง
น้ำบึก
ค่ะ ซึ่งตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะคะ ก็ตั้งอยู่ใกล้กับกรุงเทพมหานคร ตั้งอยู่บริเวณตำบลบางน้ำผึ้ง ซึ่งเป็นการร่วมมือระหว่างอบตบางน้ำผึ้งและชาวบ้านในชุมชน สร้างขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาภาวะผลผลิตล้นตลาด ซึ่งตลาดน้ำแห่งนี้ก็สามารถสร้างงานและสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชนได้เป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ ความเป็นมานะคะ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเนี่ยเปิดครั้งแรกเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2547 ค่ะ แล้วก็เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2547 ค่ะ เป็นแหล่งที่เราสามารถเรียนรู้ถึงวิถีชาวบ้าน วิถีชุมชน รวมทั้งวิถีชีวิตของบุคคลที่อยู่ในตั้งแต่ไทยโบราณค่ะ แล้วก็ยังบ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็วัฒนธรรมไทยด้วยค่ะ
เสน่ห์ในที่นี้คือ ชาวบ้านย่านนี้ส่วนใหญ่เป็นชาวไทยเชื้อสายมอญ ที่มาตั้งถิ่นฐานตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ มาป้า
ค่ะ และสำหรับตลาดน้ำบางน้ำผึ้งแห่งนี้นะคะ ได้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์และอาหารมากมายที่มีชื่อเสียงหลายอย่างค่ะ ได้แก่ขนมดอกไม้เกล็ดปลาธูปเทียนหอม หอยทอดขนมครกและมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ
ค่ะ ถ้าเราอยากรู้ว่าตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะคะ มีดีอะไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ
Smiling, smiling, little boy, jumping puppy, puppy world. Well, like a fairy tale comes true. It might be your good time, pumping sweet cake, cookie friends. Well, this is my place for you. Still I remember and still.